พี่นุ้ยไม่เข้าหรอ
เรียงแม่งกระดับ
เอาเลยเลย
โอ้ขาดพี่นุ้ยได้ไงเนี่ย
โอ้ย
ขาดนุ้ยมันขาดใจ
วันมาค้าบูชานะเว้ยมันต้องมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายดิในนัด
เออ
มันต้องวิสาขะไม่ใช่เหรอ
วิสาเหี้ยอะไร
วิสาขะท่ามาไอ้วิสาขะมาคะ
วิสาขาท่าหมาเฮียอะไรวะ
ไอ้
วิสาขะบูชาเออ
วิสาขะอีกแล้ว
วิสาขะ
ไหนๆก็มาแล้วลอยกระทงเลยไหมเนี่ย
เบื่อกระทงอยากโดนกระทืบ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปดูแล้ว
เราไปอย่างไวอ่ะ
หนีกันลืม ลืมไปยืนในเกมด้วยไอ้สัตว์
แม่งรู้พูดอยู่กลางดงเลยไงโคตรเท่า
เจ๊ตีนพี่จะเปิด
ทุกคนพร้อมยังครับ
เคยพร้อมด้วยเหรอครับเล่นใน เอส เอ็ม พี เนี่ย
ไอ้คนแห่งกรรมเที่ยวนำเสมอ
พวกอัดคลิปยังอัดอยู่ชัวร์
โอ้อัดตั้งแต่โซดแต่โซดสู่ซะ
โดนหมด
โดนหมด
โดนทุกคน
บอกเลยโดน
โดนทุกคนละแล้ว
ไอ้มิมที่ว่าไปคุยกับหมากับแมวกูรู้มึงพูดได้มึงบอกกูมากูจะไม่บอกใคร
ทุกคนแล้วเราไปสนามเลยนะครับ
เฮ้ยสรุปนี้คือเปิดแล้ว
ใช่เปิดแล้ว
ไอ้ยังไม่ยืนกันดีๆเลยเห็นวิ่งยุกยิกยุกยิกยุกยิกไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกันมันได้ฮีโร่ไอ้สัตว์ออกมาเต้น
ไอ้เหี้ยมันต้อง
นั่นแหละไอ้อัดอัดที่อะไรตกทุกที
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iSMP ซีซั่นสาม
ซีซั่นที่
สามเหรอ
แล้วทำไมเราต้องเปิดกันแบบฝนตกตลอดเลยวะ
เราเปิดคลิปทุกรอบ
แล้วเมื่อไหร่ เมื่อไหร่เวลานี้เมื่อไหร่มันจะไม่มีไอ้หน้านี่วะ
signature ที่หายเลย ขอให้ทุกคนมารวมตัวกันที่นรกครับต่อให้ตัวเองจะเป็นคนดีขนาดไหนก็เป็นแค่นรกเสมอ ว้าวสนามเรือหูสวยมากโอ้โห
ตอนแรกที่หายเลยเฮีย
เฮ้ยดีดี
เอ๊ะแล้วทำไมตาเอ้ยทำไมหัวลุงเบสมันเป็นตายนั่นน่ะ
อ๋อที่คุยกันในดิสวันนั้นนะไอ้แชร์นี่ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นจริงนะเนี่ย
เออว่ะทำไมวะ
กูว่ามันต้องเกิดจากความคิดที่แบบเอ้ยเราจะอะไรทำให้มันเรืองแสงดีวะ
ยังไง
เอาหัวลุงเบสเลยแล้วกัน
แล้วมัน
ง่ายง่ายดีเนาะ
ไหนไหนพวกเราต้องเล่นยังไงครับคุณเป็นคนตั้งต้องอธิบาย
เรืออยู่ตรงนี้ครับผม
ไหนเรือ
ไหนอะอ๋อ
ออกมาโต้
อ๋อคือกดปุ่มแล้วจะยิงเรือออกมาใช่ไหมที่พื้นใช่ไหมพี่ฟุก
ไม่ใช่หยิบเอา
เอ้า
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 จะล้ำเกินไป
ไอ้เหี้ยคือกูคาดหวังมากอะ แต่กูผิดหวังมากอะ
พี่คาดหวังอะไรขนาดนั้น
พี่คาดหวังอะไรมันไม่เคยบอกพี่
คาดหวังทำไมคาดผมดีกว่าเออ
สงสัยผมยาว
คือเมื่อกี้กูกำลังจะพูดว่ากูพกเรือมาเองแต่พอกูเปิดดูอะเออกูเอาเรือโอ๊กมา <laughs> ไม่คนละสีกูหยิบก็ได้วะ
ไอ้เหี้ย
มันไม่มีใครอยู่หน้าเลยเป็นอะไรกัน
ไม่มีใครอยู่หน้า
ไม่เป็นไร
ได้เปรียบนะ
เออผมอยู่หน้าให้ก็ได้
กูรู้สึกว่ายังไงกูก็ที่โหลอ่ะกูอยู่หลังดีกว่า
ผมอยู่หน้าให้ก็ได้อันนี้เนี่ยหน้าสุดเลย
โกงโกงโกง
เอ้าไอสัตว์
เย้
ได้ต่ออะไรอ๋อ
เอาไปนะ
ใครอยู่ตรงนั้น
อ่ะเฮ้ยมีนับด้วย
ไป
ไปไปไปเอ้ยเอ้ย
<laughs>
งาน
เอาแล้ว
เอ้ยบักบัก
เฮ้ยเธอถวยพวกเธอถวยพวก
ไหลเข้าข้างทางไม่แน่
เอ้ยไปแล้ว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 
มีทางลัดทางลัดว่ะ
ผมผมใช้ทางลัด
เอส บี ขึ้นนะครับทุกคนลองเอาไปทำตามใน single player ดูนะครับเผื่อจะได้เหมือนกัน
เออจะได้
คือจะได้เหมือนกัน
เผื่อเผื่ออะไรวะเผื่อใคร
ไอ้เหี้ยตก
เกือบเกือบเกือบ
ผมเชลผมเชล
ทางลัดอะไรวะช้าก็ทางลัด
ทุกคนหายไปไหนกันหมดเลย
เรือกูเด้งเรือกูเด้งเรือกูเด้ง
โอ้
รอบรอบเดียวจบปะเนี่ยกี่รอบ
เออไม่มีบูธด้วยไม่มี
ไม่รู้สามแหละไปละรอบหนึ่งแล้ว
ที่เวียนเทียน
ไอ้เหี้ยกูจะอ้วก
เอ้าเขาไม่ได้จบสามแลบเหรอ
เฮ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอะไรนะมาคาบูชา
พยาบาลด่วนทุกคนพยาบาลด่วนโต
เฮ้ย
โอ้ย
จะไหวป่ะ
คนไปไหนหมดแล้วขอไปทางนี้บ้างนะทางนี้มีอะไร
ตกจุดเดิมมาสามรอบแล้วเหี้ย
สามรอบ
สามรอบเลยเหรอนี่เพิ่งผ่านรอบแรกเนี่ย
สามรอบ
ไม่มีตัวนับมานับกันเอง
นับกันเอง
เออไม่มีตัวนับเลย
ไอ้เหี้ยกูรอบสุดท้ายแล้วมา
เฮ้ยฟุกปล่อยอุปสรรคไปด้วยเหรอ
โมโมอันนี้
อะไรนะ
เหงาจังเลยอ่ะ
เอ้ยแห่โค้งเอ้าวิ่งใหม่
เออโอ้ยเกิน
เฮ้ยมีซอมบี้พี่ฟุกไปปากไฟเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยติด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 
นั่นมันคุมยากจังวะ
คนว่าคนดูไม่คงแบบ
ลุงเบ
คนดูมึนหัวชิบหายเลยนะ
เอาใครว่าไอ้กายเหรอ
ลุงเบ
อะไรวะ
สผมมาแล้ว
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยซอมบี้มา
ลุงเบสเอ้ยแม่งเอ้ยมุมเดียวกันเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูล่วงมาอยู่จุดสตาร์ท
เอาบอสวันดี
เฮ้ยน็อกรอบอ่ะ
เฮ้ยน็อกรอบแล้ว
เฮ้ยลุงเบส
เออน็อกรอบแล้วอยากโดนน็อกปล่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
ลุงบอกไปเลยโต๊ดเห็นโดนไอ้ลุง
เอาไอ้กายพูดอะโดนแล้วโดนแน่
ไอ้ไก่พูด
ไอ้เหี้ยกูเกลียดโดยที่แบบกูเกลียดโดยที่แบบกูทำอะไรง่ายๆแต่กูทำไม่ได้
เฮ้ยเบียดเบียดโดนเบียด
ลุงเบสลาลาวยังลุงเบส
สนามวะซอมบี้เนี่ย
ลุงเบสลาลาวยังลาลาวแล้วลุงลุงลุง
ตาตาตา
ลุงผมไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไอ้นี่หลอกกูนี่หว่าโอ้อะไรวะไอ้กาย
ที่เดินไปเลย
ข้างหน้ามีไส้อั่ว
มีไส้อั่ววะ
ไอ้พลอยเพิ่งจะสองรอบเองอ่ะช้าสุดแล้วมั้ง
แปะป้ายแล้ว
เออ
ให้ทุกคนอะไรนะ
โปรดขับช้าๆข้างหน้ามีไส้อั่ว
โอ้ยทำไมเรือมันแปลกๆวะ
เฮ้ยกายไม่แวะรับเพื่อนก่อนนะเขาเรียกแก๊ปแล้วเนี่ย
ลุงอยาก
เย้ครบแล้ว
เขาเราไม่ถามมันคือจบอ่ะ
เฮ้ยไอ้กาย เฮ้ย โดนแซงช่วยด้วย
โอ้ย
เอ้า
เฮ้ยพี่ตรงนี้รอได้ตรงนี้รอได้พี่ตรงนี้รอได้
ดำแล้วตกไปแล้วเอ้ยกูเห็นคนด
What the fuck
มาแล้ว
ไปแล้ว
คืออะไร
แซงแซง
อ๋อแซงว่ะเอาว่ะเขาใช้ทางลัด
เอ้ย
เฮ้ยเลย
โอ้ยไอ้เฮียไอ้ฟุกมึงติดรั้วตรงนี้ดิไอ้เฮีย
เรือเดี๋ยว
ำเอาเรือจม
เดี๋ยวนะสรุปว่า
ไอ้ฟุกมันตั้งใจให้ลวงพี่ตรงนั้น
อันนี้เห็นไม่จมนะ
ไอ้เฮียกูล่วงมาห้ารอบแล้วไอ้ฟาด
รอบนึงแบบ
ถึงแล้วเย่สามรอบแล้วเรียบร้อย
กูเพิ่งจะได้
สามรอบแบบชุลมุนใช่ไหม
ไม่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 ใช่ทุกคนยากลำบาก
แล้วนั่นอะไรทำไมมันเด้งๆกันนะวอร์มเครื่องกันนะ
อะไรอะไรอยู่บนหัวผม
ไปกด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 
ไปรอบเดียวนะรอบเดียวนะไปถึงแล้วจอดเลย
นี่เลยข้ามหัวไป
ติดขึ้นหัวไอ้ฟ้าไปเมื่อกี้ ขึ้นหัวไอ้ฟ้าเมื่อกี้
โอ้ยเลยเลยเอาไปนู่นเลยก็ได้แม่งเอ้ย
ดูมาทางนี้หมดเลย
โอ้โหกระตุกกระตุกกระตุก
พี่เก่งก็มีไส้หัว
แม่งแม่งกำลังจะเลี้ยวแล้วแบบเหมือนเหมือนแม่งตัวแม่งปิวอ่ะ
เฮ้ยแรงของไม่ ไม่สุดอ่ะ
เฮ้ยเอาเอาเอาแล้วชนกูหล่นข้างทางเขา
เฮ้ยพี่โดน
เฮ้ยไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยอ่ะแพ้แพ้แล้วผ่านอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยจะมาทางลัด
เมื่อกี้กู
โอ้ย มันไต่
ติดหมดอ่ะ
ไต่ข
เอาว่ะ
อบ
ไม่ไกลกว่าคนแรกว่ะ
โอ้ยเวียนหัว
ลุงเบสมาก่อนลุงเบสมาลุงเบสไปไหนแล้ว
ลุงไม่ไปไหน
กูกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไงเมื่อกี้ชนกูไอ้หล่นไปซะเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอบนี้ผมติดคนอื่นกินเหล้าแล้วไม่รู้
ตายละทางลัดอ่ะถือว่า
โอ้
รอรอคนแล้วกันนะ
ใครมาคนสุดท้ายอ่ะโอ้ยน่าเบื่อแล้วคนมาสุดท้ายเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ละไม่ไม่ไอคนมาสุดท้ายไม่เท่าไหร่ไอคนที่เข้าคนแรกไปไหนละ
เออ
อ้าวหายไปไหน
นั่นดิ
ไหนวะ
นั่นดิไปไหนแล้ววะ
มันเข้าจนออกมันเข้ามันออกกันนะ
อ้าว
อ๋อนี่ไงใหม่อีกรอบเนี่ยสวัสดีพี่
สวัสดีจ้ะ
น็อกรอบอ่ะพี่
คนอื่นเขาเล่นกันรอบเดียวลุงรอบไปสอง
เขาเรียกว่าติดลมติดลมติดลม
ไม่แล้วเอาเรือมาจอด
ไม่พอแหละจริง
แล้วปุ่ม reset มีไว้ทำไม
มีไว้กดหยุดไงพี่
มันปิดประตูเฉย
เอ้า
อ้าว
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 อ้าวไปดิ
ไปรออะไร
อย่างนี้กูถนัดกว่าไอ้เฮียว่ะ
อะไรวะน่ะ
มันบินวิ่งแล้ว
มีกดก็ได้
ไปพลอยงั้น ไป
เอ๋ กดแล้วพาพาโคตรมึนนะแม่งเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาลุงเว้ยแม่งเมาแล้ว
เกือบเกือบ
เชล
โอ้โหแต่ธนูแต่ละคนโหดเลยกัน
เหลือใครอีกปะวะ หมดยัง
เย้ย
เหลือไม่
เรือไฟ
ใครวะ
ออนไฟ
เดี๋ยวไหนไหนลองเอาลาวาดิใครเอาลาวามา
ลาวาลาวาอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ตรงที่หมอตก
เฮ้ยยังไงเห็นบ่อลาวายตรงโค้งไง
ไหนลองลอง
โอ้ย
ใครใคร
เอาเรือมาเอาเรือมาเลย
เอามันก็พังนี่หว่า
เอาพังเหรอ
อ่ะ
พังเหรอ
กดยาโอเมนสองว่ะโอเมนสองโอเมนสองพับพับพาวเวอร์พับพาวเวอร์ ไปไอ้เหี้ย
ไอ้พวกนี้มันติ่งจีดีนี่หว่ากาย
พาว
อ้าวอ้าว
ข่าว
ไม่มีสาระอะไรเลย
เออท่านไหนไหนไหนอยากถามเหมือนกันแบบว่า จุดประสงค์ของคลิปนี้คืออะไรนะ
พา
เล่นเรือพี่แค่นั้นเลย
ไม่จริงๆเรามาลอยกระทงเว้ย
อ้าวอ่าไปกันไปลอยกระทง
ไปลอยกระทง
ลอยกระทงต่อ
ไปลอยกระทง
ไม่อยากเห็นวัดตัวเองเลยว่ะรู้สึกเศร้าไปเลย
คิดมาอันนั้นลอยกระทง
เสียหาย
เฮ้ยคิดว่าอะไรบ้าง
ไม่ตรงเทศกาลสักคลิป น่ะกูเหนือกว่ากูไม่ลงด้วย
เมื่อกี้คืออะไรเล่นเรือเล่นเรืออะไรก็คือวันคริสต์มาสใช่ป่ะส่วนอันนี้มันลอยกระทง
เราย้อนย้อนย้อนยุคอยู่
ลุงไปประตู
นู่นพี่ไปไปอันนู้นได้
อ่า ลืมเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยตัวแล้ว
อย่าบอกแล้วว่าไปแล้ว